เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมนี้เอง กับงาน Weibo Culture Exchange Night 2025 อีเวนต์ใหญ่ประจำปีของแพลตฟอร์ม weibo แพลตฟอร์มโซเชียลอันดับหนึ่งของประเทศจีน งานนี้รวมคนดังทั้งนักแสดง นักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ มาร่วมเดินพรมแดง มอบรางวัลและโชว์การแสดงด้วย ถือเป็นเหมือนงานประกาศเกียรติคุณของวงการบันเทิงจีนเลย แต่ปีนี้ปี 2025 ถือว่าพิเศษมากๆ เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่จัดงานเวอร์ชั่นพิเศษนอกประเทศจีน และประเทศแรกที่พวกเขาเลือกก็คือประเทศไทย สาเหตุที่เลือกไทยเป็นเพราะปี 2025 นี้ เป็นปีที่ไทยจีนครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูต ศักยภาพการจัดงานของไทยก็มีความพร้อม ทั้งด้านสถานที่ ระบบอีเวนต์ การท่องเที่ยว และการตลาด แถมซอฟต์พาวเวอร์วงการบันเทิงของไทย ทั้งซีรีส์วาย ศิลปินรุ่นใหม่ โฆษณาไทย ก็มีฐานแฟนจีนมหาศาลมาก ธีมงานนี้เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือ cultural exchange ศิลปินตัวท็อปของทั้งไทย จีน เกาหลีก็มากันเยอะมากๆ ในโซเชียลจีนเองมีการโพสต์รูปโพสต์คลิปเกี่ยวกับงาน Weibo Night นี้เต็มไปหมด เราเข้าไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์กันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า ทุกครั้งที่มีงานจีน พีพีจะเลือกใส่ชุดสไตล์จีนเสมอ ถือว่าใส่ใจมากๆ ครั้งนี้เขาก็เลือกใส่ชุดจีนสมัยใหม่ แถมยังขอบคุณแฟนๆชาวจีนเป็นพิเศษอีก แบบนี้เรียกว่าการให้เกียรตินะ คอมเมนต์ต่อไป ควรจะมอบรางวัลศิลปินที่คุ้มค่าที่สุดให้กับซันนี่จริงๆเลย เพราะเธอเป็นพิธีกรทั้งภาษาไทยและภาษาจีน แถมยังร้องสดโดยไม่มี in-ear monitor อีกด้วย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า เธอยุ่งมากจริงๆ แค่คืนเดียวเป็นทั้งพิธีกรสองภาษา แถมยังขึ้นร้องเพลงโชว์อีก คนต่อไปนะคะ งานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีน ทำไมต้องเชิญคนเกาหลีมาด้วยล่ะ ดูออกเลยว่าคนเกาหลีอยากเข้าวงการบันเทิงจีนมากๆ บางคนในวงการบันเทิงจีนเองก็ดูเหมือนอยากเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า มันเป็นงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเว่ยป๋อ ไม่ใช่ของไทยจีน แค่บังเอิญจัดตรงกับปีนี้เท่านั้นเอง คนต่อไป ขาดมาริโอกับเจมส์จิรายุไปได้ยังไง คนต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับคำเชิญนะส่วนเย่ของพวกเราเปล่งประกายในประเทศไทยจริงๆ ฉันรอคอยที่จะได้เห็นส่วนเย่สวยงามแบบนี้ในงานครั้งต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อไป แม้งานประกาศรางวัลจะจัดขึ้นที่ประเทศไทย แต่พวกเขาก็ยังคงพูดภาษาจีน เพราะพวกเขารู้ดีว่ามีแฟนจีนที่คอยสนับสนุน คนต่อไปก็ไม่รู้เขาบ่นให้ใครนะคะ ในค่ำคืนแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีน แต่กลับไม่พูดทั้งภาษาจีนหรือภาษาไทยเลย แบบนี้มันไม่ให้เกียรติประเทศอื่นเลยนะ คอมเมนต์ต่อไป ฉันชื่นชมพิธีกรอย่างอินฮาวอี้มากที่สุดเลย เขาพูดได้ทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษและภาษาไทย ภาษาจีนของเขาสำเนียงดีมากเลย คนต่อไปก็บอกว่า ตั้งแต่ได้รู้จักบิวกิ้นกับพีพี ฉันก็รู้จักดาราในวงการบันเทิงไทยเกือบหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะคะ แฟนๆชาวไทยส่วนใหญ่พวกเขายังคงรักษาระเบียบของตัวเองเอาไว้ได้ แต่แฟนๆชาวจีนกลับไม่ปฏิบัติตามกฎเลย ฉันได้ยินมาว่าพวกเขายืนเบียดเสียดกัน พอเข้าไปได้แล้ว พวกเขาก็ไปยืนออกันอยู่ข้างหน้า เบียดกันถ่ายรูปโดยไม่กลับไปนั่งที่เดิม คนต่อไปก็บอกว่า พิธีกรในงานนี้ทุกคนทำดีมากๆ เลือกได้เหมาะสมจริงๆ คนต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เชิญอินฮาวอี้หรือแพทริกมาเป็นพิธีกรนะ และการแสดงบนเวทีของเขาก็ดูหล่อมากๆ คอมเมนต์ต่อไป ดูจากกล้องของแฟนๆแล้วเซียวสุยหรือใบเฟิร์นดูโดดเด่นมากๆ ขนาดรูปที่โดนตกแต่งแล้วยังสวยสู้ตัวจริงไม่ได้เลย คนต่อไปบอกว่าเจสสิก้าหรือจองซูยอนไดมอนด์ควีนสวยเกินไปแล้ว คนสุดท้ายก็น่าจะบินมาดูหน้างานจริงเลยนะคะ ถ้าเป็นงานในวงการบันเทิงจีน ฉันคงเบียดเข้าไปไม่ได้แน่ๆ โชคดีจังที่จัดที่กรุงเทพ เป็นยังไงบ้างคะ คนจีนคอมเมนต์กันหลายเรื่องเลย ทั้งชื่นชมความหล่อสวยของดารา ทั้งชื่นชมพิธีกรที่เก่งเหมาะสมถูกใจพวกเขามากๆ แถมยังชื่นชมถึงมารยาทของแฟนคลับชาวไทย ที่เหมือนจะมีการเอาไปเปรียบเทียบกับฝั่งตัวเองด้วยนะ ว่าแต่เหมือนแอดจะลืมบอกไปว่างานนี้จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดงานเว่ยป๋อไนท์นอกจีนเป็นครั้งแรกก็จัดได้ปังมากๆ นี่อาจจะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยกลายเป็นฮับของวงการบันเทิงเอเชียได้เลยนะ และทุกคนล่ะคะ มีดาราคนโปรดคนไหนไปร่วมงานนี้บ้างไหม คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า